เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคอมเมนต์ของในตัวโพสต์ Facebook กันเนาะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบเป็นง่ายกันได้เลยแล้วก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมได้กดเข้ามาที่ Google กันแบบนี้เนาะแล้วก็ให้ไปค้นหาที่ตรงนี้กันตามกันไปนะว่า เอช เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้ อ่ะได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราก็จะเด้งมาที่ในเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างเขาได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะก็จะมีที่ได้กดรู้ชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันแบบนี้สำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วและไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันได้ตรงด้านนี้ไปได้เลยหรือสำหรับเผื่อใครที่ขี้เกียจจะพิมพ์ค้นหาก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ได้แปะไว้ให้ในตรงคลิปวิดีโอเพื่อได้สามารถที่จะเข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายกันได้ด้วยเนาะอ่ะแล้วเราได้กดลงชื่อใช้เอได้กดสมัครสมาชิกกันมาที่ได้หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกข้อมูลลงตามไปแบบนี้เนาะชื่อชื่องานอีเมลรหัสผ่านแล้วมาติ๊กที่ตรงงานนี้เพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็สมัครไปเท่านี้ง่ายๆจะไปการสมัครกันได้แล้วหรือสำหรับเผื่อใครที่ก็มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็ให้สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานได้ในส่วนตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะแค่ได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วที่ในหน้าต่างแรกเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็จะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะหรือสำหรับเผื่อใครที่ก็ได้เข้ามากันแล้วและไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้หรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอเพื่อมาทำการอะไรยังไงก็ให้สามารถที่ได้กดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่ะเพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินที่หน้าต่างกันตรงเงินตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาและก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายกันได้เนาะแค่ได้กดเข้ามากันแล้วแล้วก็มากดเลือกช่องทางในการเติมเงินที่คลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางเนาะพอได้ขึ้นช่องทางก็มาเปิดนี้ในการเติมเงินสามช่องทางเราได้เลือกเราก็เลือกกันไปแล้วก็เติมเงินกันเพียงเท่านี้ก็จะเป็นการเติมเงินกันเสร็จได้แล้วแบบง่ายกันได้เลยอ่ะหรือว่าเพื่อนสำหรับใครที่ก็ได้เข้ามากันแล้วแล้วก็เติมเงินไปได้แล้วและมียอดเงินกันอยู่ในตัวของเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแค่ได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์เรากันแล้วคราวนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก็กดอื่นเลยแล้วได้กดไปที่หมวดหมู่แล้วเราต้องการจะทำการในการเพิ่มคอมเมนต์ของในตัวโพสต์ Facebook เราเราก็เลื่อนหาดูเนาะอ่ะก็ที่อยู่ตรงนี้เลยก็ให้ได้กดกันไปได้เลยอ่ะแล้วทีนี้เราก็มาเลือกบริการเนาะว่าเราจะบริการแบบไหนแล้วเป็นการปั้มคอมเมนต์เราก็จะขอเลือกเป็นชาวต่างชาติก็แล้วกันเดี๋ยวคอมเมนต์ท่านแรกนี้ก็กดไปอ่ะเดี๋ยวพอเลือกหมวดหมู่บริการกันได้แบบนี้เราก็กดกลับมาที่ในตัวของโพสต์ Facebook เราเพื่อทำการล็อกลิงก์ก็ลิงก์ตัวโพสต์ Facebook เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์ได้แบบนี้แล้วทีนี้เราก็มาพิมพ์ข้อความที่เราต้องการจะทำการปั๊มหรือว่าเพิ่มคอมเมนต์กันเนาะอ่ะก็พิมพ์หนึ่งว่าแท็กก็เท่ากับหนึ่งข้อความเราเดี๋ยวให้พิมพ์กันไปเสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาต่อตื้อกันเนาะ ไปแล้วก็เป็นแบบนี้เลยเนาะในการกรอกข้อความของเราที่เราต้องการจะทำการเพิ่มเนาะพอได้กรอกตรงนี้แล้วก็จำนวนต้องข้อความที่เราต้องการจะทำกันแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ให้กดสั่งซื้อกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วค่ะสั่งซื้อเขาเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้แบบนี้เลยเนาะนะคะสั่งซื้อเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้แบบนี้หรือสำหรับเผื่อใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่เช็คดูยอดและสถานะว่าเป็นยังไงกันแล้วเราก็ลองสามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ในส่วนหน้าต่างบอกจางซื้อกันได้เราเพื่อเข้ามาเช็คดูออเดอร์ที่เราทำการสถานะกันไปได้เนาะอ่ะอย่างออเดอร์ที่ทำการไปเมื่อกี้เลยเขาก็แจ้งขึ้นมาบอกว่าเนาะในการเป้าคอมเมนต์ของเราเนาะเขาก็แจ้งขึ้นมาบอกว่าสถานะกำลังดำเนินการจำนวนที่สั่งไปคือยี่สิบอะไรแบบนี้เราก็รอกันไปก่อนสักครู่เลยไม่ต้องไปใจร้อนเหมือนเว็บไซต์เขาก็ดำเนินการให้เราแล้วเราแบบนี้เราก็รอกันไปก่อนสักครู่เลยไม่ต้องไปใจร้อน หรือสำหรับเผื่อใครที่ได้เข้าไปใช้งานในตัวของเว็บไซต์กันอยู่ในระหว่างนี้หรือว่าได้เข้ามาทำตามกันแล้วในระหว่างนี้ของตัวเว็บไซต์กำลังทำตามกันอยู่หรือว่าได้เข้าใช้งานกันอยู่ในระหว่างนี้ของตัวเว็บไซต์เกิดมีปัญหาขัดข้องหรือว่ายังไงในการใช้งานหรือว่าสั่งซื้อแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงท่านผู้ชมก็สามารถได้กดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันได้แล้วที่คำว่าตั๋วถ้าได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างของตั๋วตรงด้านนี้เนาะเขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการแจ้งปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะสำหรับใครที่ก็ได้เข้ามากันแล้วและมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงหรือว่าได้เข้ามากันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาอยากที่จะสอบถามปัญหาแอดมินยังไงเนาะที่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของตั๋วแล้วก็มาการพิมพ์ข้อความแล้วหัวข้ออะไรต่างๆที่เราเกิดมีปัญหาและอยากจะสอบถามกันไปเนาะอ่ะได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วสองอย่างนี้เรากดส่งตั๋วไปทันนี้ง่ายๆเป็นการแจ้งแต่สอบถามปัญหาแอดมินกันได้และแบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาก็เข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือสำหรับเผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงเลยแต่ว่าได้ใช้งานไปแล้วเกิดสนใจอยากจะลองให้เพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาใช้งานตามเราดูหรือว่าอยากให้เพื่อนมาช่วยทำตามอะไรเราดูเนาะเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนกันได้ง่ายๆเพียงแค่เราได้กดเข้าไปที่ตรงนี้เลยที่คำว่าแนะนำเพื่อนแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนที่หน้าต่างตรงด้านนี้เราก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยแค่ได้กดเข้ามากันแล้วเราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปเพื่อส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเทจะดีง่ายๆแต่เป็นการแนะนำให้เพื่อนและคนรู้จักของเราเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือเพื่อนสำหรับใครที่ก็ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในส่วนของตรงด้านนี้อ่ะแล้วก็อยากที่จะดูหมวดหมู่บริการอะไรเป็นการอื่นเสริมเพิ่มเติมในระหว่างนี้นอกจากได้ทำการเพิ่มคอมเมนต์กันไปเนาะอยากที่จะดูหมวดหมู่บริการกันอีกเราสามารถที่จะกดเข้ามาชี้ที่ตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าอยากที่จะเช็คดู rate ราคายอดออเดอร์อะไรอย่างอื่นเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เนาะเขาจะรวบรวมหมวดหมู่บริการกันเอาไว้ทั้งหมดในตัวเว็บไซต์ให้เราได้มาดูกันได้ค่ะสนใจอะไรอย่างเงี้ยเราเข้ามาดูกันได้เลย อ่ะแต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอะไรเดี๋ยวเราจะลองกลับมาดูที่ในส่วนของคอมเมนต์โพสต์เฟซบุ๊กเรากันดีกว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว อ่าแล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากได้ทำการส่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดคอมเมนต์ของในตัวโพสต์เฟซบุ๊กเราเขาก็ได้กำลังใจเพิ่มมาจนใกล้จะเสร็จไปแบบนี้เลยเนาะเมื่อกี้เราสั่งไปยี่สิบก็ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบสี่แบบนี้แล้วเนาะแล้วไปแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยเนาะอ่ะเผื่อใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือเดี๋ยวเข้ามาทำตามอะไรยังไงก็ให้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานและทำตามกันได้เนาะเผื่อใครกำลังจะทำขายของอะไรอย่างนี้และอยากให้มีคอมเมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มอ่าความน่าเชื่อถือหรือว่าอยากจะเพิ่มคอมเมนต์ในการโพสต์อะไรของเราอะไรต่างๆเนาะอยากให้มีคอมเมนต์เยอะๆอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันได้แล้ววิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆเพียงแค่นี้เพียงจะได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วหรือว่าใครที่อยากวางคอมเมนต์เป็นแบบว่าคนไทยอะไรยังไงในเว็บไซต์เขาก็มีให้เราเลือกกันได้ด้วยนะว่าจะมีเป็นการปั๊มคอมเมนต์คนไทยหรือว่าชาวต่างชาติที่เราได้ยกตัวอย่างเอาไปวันนี้เนาะหากสนใจอะไรไงก็กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่เราแปะไว้ให้เพื่อได้เข้ามาใช้งานกันได้เลยหรือเพื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงในเว็บไซต์ก็อยากให้มีแต่แจ้งปัญหาและสอบถามมาหาแอดมินกันได้ในส่วนของตัวเลือกและสอนจะไปได้เลยเนาะแล้วก็สำหรับคลิปดูในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยค่ะว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปแล้วทำให้พลาดทำไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะหากแต่ว่าถ้าหากว่าผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจกันอยู่แล้วดูจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณที่ได้รับชมเนาะสำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยหากว่าดูกันแล้วชอบใจก็ขอบคุณนะ